สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งแล้วครับกับหลานบอยนะฮะกินไปสไตล์ดีนะครับโอ้โหช่วงนี้มันก็แพนกล้องมั่วตัวไปนิดนึงนะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ในอำเภอหรือเปล่าวะกูอยู่เชียงของอะว่างั้นเถอะโอ้โหแบบ มานั่งกินข้าวนะที่เชียงของนะบรรยากาศดีๆเห็นมาเราริมแม่น้ำโขงนะมองไปฝั่งโน้นก็เป็นประเทศลาวนะฮะตอนนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่ริมทาง ที่เชียงของนะครับโอ้คนก็มากมายนะฮะฝั่งซ้ายก็เป็นวัดนะฮะแล้วคนก็มานั่งกินข้าวกันนะครับผมก็เป็นร้านที่แบบ เปิดอยู่ตรงริมทางนะฮะแล้วก็มีเสื่อปูให้นั่งแล้วก็มีโต๊ะตัวเล็กให้นั่งกันนะครับผมอยู่ที่แบบริมโขงนะกับข้าวก็สั่งมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ มียำอะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ได้นะฮะมีตรงตำอะไรเงี้ยแล้วก็ปลาเนี่ยปลาเด็ดเลยฮะเรียกว่าปลาช่อนใส่กระบอกนะครับผมโอ้โหดูบรรยากาศข้างหลังนะฮะ ฟ้าเป็นฟ้านะตอนที่ผมนั่งกินข้าวเนี่ยน่าจะประมาณสัก6 โมงนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะประเด็นคือแบบ ปัดเนี่ยฮะแมลงวันแม่งเยอะชิบหายครับผม แต่กับข้าวที่ค่อนข้างอร่อยนะก็อร่อยใช้ได้นะครับผมก็ประมาณหนึ่งนะฮะแต่วิวเนี่ยโอ้โหกับข้าวเนี่ยหลักร้อยนะวิวแบบโอ้โหหลักแบบพันล้านอะพันล้านเลยว่ะตอแหลก่อนแหละ แต่วิวแม่งดีจริงๆฮะผมก็ขับรถมาจากเชียงใหม่นะฮะก็วนไปวนมาหลงไปหลงมาออกจากเชียงใหม่บ่าย 2นะฮะ ถึงเชียงรายกี่โมงครับถึงเชียงราย6 โมงครับผมไม่มีใครเอาโง่ขนาดกูหรอกขับรถขนาดนี้มันอ้อมอ่ะเนาะ เราคนกรุงเทพนะเพราะว่ากลับมาจากอเมริกาไงกลับมาจากอเมริกาปุ๊บก็ลงเชียงรายลงเชียงรายลงมาเชียงใหม่เหี้ยแล้วพูดเหี้ยอะไรมั่วตัวลงเมาวะเนี่ยเมาดิเหี้ย นะครับแต่ว่า ถ้าใครพอมีเวลาแล้วก็เนี่ยก็มากินข้าวกันนะที่เชียงรายนะครับ ที่อำเภอนะอำเภอหรือเปล่าเชียงของนะเชียงเอ้ยไม่ใช่ที่เชียงของโพกไม่ครับโพก เชียงแสนจะบ้าหรือเปล่าอยู่ติดน้ำโขงเลยนะก็มีร้านแบบโอ้อยู่ริมทางมากมายนะฮะ นั่งกันแบบสบายๆนะครับราคาก็ไม่แพงนะฮะ แต่ประเด็นแล้วแมลงวันแม่งเยอะมากนะครับโอ้ยกินแล้วมีความสุขจังเลยครับผม กินข้าวไปปัดแมลงวันไปนะไม่โคตรโรแมนติกอะเหี้ย ใช่ไหมฮะแต่ดูวิวข้างหลังดิโอ้โหฝั่งโน้นถ้าเป็นแบบริมโขงนะครับผมนะยังไงฝากแบบกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะว่าคนตามกูน้อยเหลือเกินอีดอกนะตามกูหน่อยนะจะได้มีกำลังใจแบบทำคลิปไปเที่ยวไปโน้นนี่ไปต่อไปเนาะโอ้ยแมลงวันตัวเบ้อเร่อเลยอร่อยอะ กินข้าวไปก็ปัดแมลงวันไปโอ้ย โอ้ยเหี้ยแมลงวันเข้าปากเลยโอ้ยนี่แมลงวันเข้าปากเนี่ยเอาแมลงวันออกจากปากนะไม่ใช่ก้างปลานะเอ้ยเหี้ยเอ้ยบ้าหรือเปล่า โอ้ยฟ้าสวยเหลือเกินเนาะ โอเคนะ เพลินๆนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะย้ำอีกรอบนะเป็นกำลังใจกันหน่อยนะ ได้มีแบบกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ เงินว่าใครมีเงินเริ่มหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาหาอะไรจำนำก่อนแล้วต้มหงต้มหูอะไรจำนำโอ้ยแมลงวันไม่เยอะ